สวัสดีครับอยู่ผม GTHSGDP วันนี้เราจะมาเล่น Overwatch กันครับ ต่อเหมือนเดิม ฝีมือจะเปลี่ยนพอโอเค It's in my crew and got away and got away and got away. I push my finger into eye แอะ ฮันโซ นี่เป็นโจรครับ เป็นโจรเพราะหันโซ่
A gift
แห่
for you.
I do what I must. คอมโบซาเลียแม่คอมโบไรฮาร์ดอยากได้อะ คิวฮันโซอยากได้คิวตัวน่ะ ตอนนี้เหลือคิวเยอะเลยอะไม่คิวอยากได้โซเจอร์ยังไม่ได้เลยขนาดคิวอะ โอ้โห ริปเปอร์ได้ไปแล้ว คิวริปเปอร์เก็บไป6ตัว ถ้าใครอยากรู้ว่าเก็บแบบไหนก็ดูในคลิปได้นะครับ
Arriving at Watchpoint Gibraltar.
มีคลิปไม่อยู่ คลิปไม่ถึง10ไม่ถึง15วิมั้ง เพราะเป็นไฮไลท์อย่างเดียวถ่ายมา ที่ลุงแดง ฝึกฮันโซด้วย
With every death
ที่จริงซาเลียเล่นเป็นแต่ไม่ค่อยอยากเล่น
comes With honor, redemption.
ให้รู้แล้วออกไหน เฮ้ย เกนจิ ไอ้ไม่คีว่างแล้วขี้เกียจเล่น
捨てても妙理は捨てず。
โอ้ไม่ได้ ฮันโซละ เดี๋ยวค่อยเล่นไม่คี
Honor. With honor, redemption. See through the wolf's eyes.
อะไร
Best you can do.
จะมาเก๋ากับพี่อะหนู โอ้โห แต่เมื่อกี้น่าจะโดนฆ่านะ
Now entering
เฮ้ย อนุบิสว่ะ
of Anubis.
Temple of Anubis
Prepare to attack.
โอเค
Select your hero.
จัด ไป เดี๋ยวนี้ชอบเล่นแมคเคียเกนจิเล่นจนเบื่อแล้วน่ะ เล่นโหดจนเบื่อแล้ว เราเล่น เวล32ลงมาจากไหนวะ เวล32ไปเก็บดีแล้วเวล132มาก็ได้ เฮ้ยฟอสต้องดูนะ ไม่ใช่ดิ วิเคเดียโปรไฟล์ โอ้ย26ไปไปไปน้องเข้ามา ซีเรียสเหรอวะ
Justice ain't gonna dispense itself.
It's a quick play you serious
Tiens, tiens. It looks like we will be working together.
Don't think I'm happy about that.
ไอ้นาเล่นให้ก็ได้ ไอ้นาเล่นให้ก็ได้ไอ้
Attack commences
เล่นแทงให้ก็ได้ซาเลียไม่อยากเล่น
Feels good to be home.
พยายามจำไม่อยู่ ดูนะพี่แพ้
I'm not one for standing around.
ใช่คน ไอ้ควอตเซไม่มีชื่อไหนคุ้นเลย
Five, four,
มันจะมีฟาร่าได้ยินเสียงกลุ่ม
1. Attack commencing. Capture objective A.
ไม่มีหรอกมั้งฟาร่า หัวโลแตกแล้ววะ ยืนนิ่งก็โดนดิ โอ้ยเมื่อกี้ อะไรเนี่ยแค้นอะไรวะ ไหนไหนดูดิ มันแค้นอะไรวะเดินมาฮุกถึงนี่เลย
Not time to fold 'em yet.
เฮ้ย เล่นเกนจิดีกว่าอะไรเงี้ย เกนจิมันก็ฟาร่า
身を捨てても、妙理は捨てず。
อะไร Thank you.
No one can hide from my sight.
ดันดันไปก่อน โอ้ยแม่ ไม่อยากตายอะตอนนั้นโอ้ยปืนทองด้วยว่ะโดนแล้ววะ493โอ้ย นับถือครับนับถือ สวัสดีครับอาจารย์ ถ้าได้2,000เอ้าค้าง ได้2,000จะมาซื้อนี่ก่อนเลย มันดึงโดนได้ไงวะ แฟร์แฮว
My ultimate is charging.
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เจาะไม่เข้าหรอกวันนี้
I return to the fight.
ไม่ได้ โอ้ยโหดโหด
My ultimate is almost ready.
อะไรอะไร ทำไร กูแค้นมึงมันนานแล้วไอ้ห่า ตัวเดียวก็พอว่าแค้นแม่งมานานแล้ว ฟาร่า เลย
I will protect the innocent.
I will protect this.
The objective is mine.
โอ้ค้างแล้ว เอาไม่ค้างด้วย
60 seconds remaining.
เออ มันฮุกไม่ได้หรอก
Objective A captured.
ฮุกไม่ได้หรอก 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 ฮุกไม่ได้หรอกฮุกไม่ได้หรอก เฮ้ยเอาฝั่งเราใช่เฮ้ยฮิวไหนอยดิ
I need healing. Health restored.
ร้อย โอ้ยไรฮะเจียว ลงไป โอ้ ซาเลียเลขเท่าไหร่วะ มีสอดส่องด้วยนะ โอ้ทันเดียวก็ตายแล้ววะ ใส่เหมย
Back in action.
แล้วยิงไม่โดนเอ้ยจะตายแล้วยิงไม่โดนขวยเลย
Go. I give you healing.
ลงไปหนูไปไงกระโดดสูงวะอยากได้ดิรู้ อย่าดิ เฮ้ย เฮ้ย ก็ยิงเล่นฟาเรียไอ้ฟาร่ามันเป็น เอ้ยตบไปตบไปไอ้หนู
Raptora systems online.
แข็งจัง อยู่ไหน ลงไปยังฐานของข้าซะไอ้จู
No one can hide from my sight.
เฮ้ย
Clearing the area. System repaired.
อ๋อนึกว่าเรื่องอะไรเดียวอ๋อมันหิว เปิดอติอัดแม่งเลยห่า เฮ้ย แม่ แม่ แม่อยู่ไหน
Much better.
แม่จ๋าแม่อยู่ไหน
Sterben nicht.
เออ เออเป็นไงล่ะเป็นไงเขาเรียกว่า หลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นหมอย ไม่ได้ เลิกเลิกเลิก เลิกเลิก <sighs> เล่นตัวอะไรดีวะ
Justice. Double kill.
Justice
No one can hide from my
ยังพูดไม่จบเลยจะติดเลย
Justice ain't gonna dispense itself.
ฟังให้จบกันดิหัดมีมารยาทมั่ง ว่ามารยาทรู้จักไหมฮะ เฮ้ยต้องให้ของขึ้นเลย ยืนนิ่งทำไม AFK ทำไม I am a pro player แม็กคี ก็บ้าละ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวมากูมีปืน ทำไรอ่ะทำไรทำไรฮะทำไรโอ้เล่นก็ไม่เป็น อะไรอะไรอ่ะอะไรเนี่ยอะไรอ่ะโอ้โห เฮ้ยฮันโซด้วย น่าลองน่าลอง
Every death comes honor. With
ย้ายบูมเข้าซิงดิบูม
Widowmaker here.
บูมเล่นมันบูมเล่นไม่เก่งเลย
Farah reporting.
ไปเจอ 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 ไปเจออ้าว ขอโทษขอโทษอย่าไอ้น้อง
I am healed.
มึงสู้กูไม่ได้หรอกน้อง
I'm taking the objective. Converge on me.
ว่าสมนาบอกแล้วสู้ไม่ได้หรอก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตาย อะไรวะ ไปดิโจ๊ก อยากอยู่บุฟเฟ่ต์อ่ะโจ๊ก ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก โจ๊กโจ๊ก
Come on, we're gonna
ช่างแม่งดิแพ้ก็แพ้ ไม่เล่นแม่งแล้ว ทีมไม่คุณภาพ ทีมคุณภาพคุณภาพคุณภาพย่ำแย่
Which is unseen.
We're out of time. Everyone attack now.
เอ้ยขอ เอ้ายังไม่ได้ยิงจังแมทเลย เราต้องได้เกนจิน่าจะได้นะ แต่เหมยก็เล่นเก่งอยู่แต่เกนจินี่ไง นี่ไงมันเล่นไม่เป็น เล่นมัวเล่นมัว ไหนมาดูดิ อ๋อตอน ริวจะรวยหัวคินเนี่ยเหรอ โอ้โหยืนเรียงอย่างนี้เลยมาเป็นโมเดลให้ยืนเลือก นายอาร์ตมันก็ดี ให้แล้วพอ ท้อ เฮ้ย เฮ้ย สำหรับวันนี้ ถ้าชอบ ก็กดไลค์ ลาก่อนนะครับถ้าใช่ก็กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ครับ ลาก่อนครับ